ตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่เมืองตากนะคะ เมืองแห่งขุนเขา เมืองชายแดนนะคะ จะมาดูว่า เป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะไกลๆเลย ภูเขาไกลๆนู่นนะคะ เราก็จะข้ามภูเขาที่เป็นสีฟ้าๆจางๆนู้นไปกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงตลาดดาบูเซอร์กันแล้วนะคะ ก็ผ่านมาถึงกลางเขาแล้วนะคะ ผ่านจากอุทยานแห่งชาติตากสินมาแล้ว เดี๋ยวไปดูของกินกันค่ะ
ที่ตลาดนี้นะคะก็มีผลไม้สดแล้วก็ของฝากเยอะมากนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็ เขาก็จะมีทุกวันนะคะ ราคานี่คือแบบโดนใจมากแวะกันได้นะคะ มีสองแห่งอยู่ระหว่างกลางดอยของ แม่สอดนะคะ อันนี้มาถึงแล้วนะคะ แม่สอด จังจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดนะคะ ก็มาเจอบรรยากาศที่แบบ ร่มรื่นในช่วงสงกรานต์นะคะ เพราะว่า เราจะมาดูว่าที่เมียวดีติดกับแม่สอดเนี่ย เขาแบบมีปัญหาแบบ ตึก ถล่ม แต่ที่นี่นะคะไม่มีอะไรเลย จะเห็นว่าข้างทางยังปกติ แล้วก็มีการค้าขายเดินทางกันได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ท้องฟ้าสดใสด้วย มาดูกันนะคะ อันนี้ก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ในโซน โซน อ่า โซน โซนใกล้ๆในเมืองนะคะ เราจะมาดูเส้นทางการเดินทางก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่าน ช่วงเวลาที่ อ่า มีแผ่นดินไหวมาแล้วนะคะ การค้าขายก็ยังเป็นปกตินะคะ อันนี้ให้ดูจากกล้องหน้ารถ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ผู้คนก็ยังใช้ชีวิตกันอย่าง สะดวกสบายอยู่นะคะ มาถึงเมืองแม่สอดแล้ว ก็มีทั้งศูนย์การค้า แล้วก็มีทั้งตลาด แล้วก็มีชุมชนนะคะ เป็นชุมชนเมือง ชุมชน เอ่อ ที่มีแรงงานต่างชาตินะคะ ก็คือพม่าเนี่ยเข้ามาทำงานก็เยอะอยู่นะคะ ก็เลยทำให้มีการค้าขายแบบ สะดวกสบาย แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง เอ่อ การอยู่ร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็แบบเป็นระบบพึ่งพานะคะ เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยแรงงานจากต่าง ต่างชาติจากพม่านะคะ แล้วก็เราก็ยังใช้ชีวิตกันได้อย่างมีความสุขนะคะ อ่า เศรษฐกิจของเราที่นี่ถือว่า โอเคนะคะ เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าการค้าขายก็คือจะคล่อง เราก็จะมีสินค้าที่เราต้องรับจากทางเมียวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยก จะเป็นสินค้าอัญมณี หรือว่าทรัพยากร ทรัพยากรที่เราไม่มีนะคะ อันนี้นะคะก็ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวก็จะปิดทริปนะคะ แล้วก็หาที่พัก แล้วก็ทานอาหารเช้าแล้วเราก็จะเดินทางต่อกลับไปที่ แม่ละมาดที่เราได้ลงรีวิวไปแล้วนะคะ ลำธารน้ำใสนะคะ ที่แม่ตะลอนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็เย็นมากๆแล้ว ก็ต้องพักผ่อนนะคะ เราจะปิดทริปกันด้วยกล้องหน้ารถนี้นะคะ ถ้าอยากจะดูวิดีโอต่อไปนะคะ ก็ดูได้นะคะ เราได้ลงให้แล้วนะคะ ทริปแม่ตะวอนะคะ อันนี้นะคะ ให้ดู รอบๆก่อนจะถึงที่พักนะคะ เส้นทางก็มีโรงแรมที่พักที่สะอาด แล้วก็ บรรยากาศดีให้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะพาไปแค่โซน โซนที่แบบรถไม่ติดมากอะค่ะ ก็ ก็เลยให้ดูว่าบรรยากาศไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าห่างไกล ก็คือยังมีแบบชุมชนเรื่อยๆ มีแบบ ร้านค้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า จะมีแบบ นี่นะคะ เนี่ยจุดไฟแดงตรงนี้จะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าใหม่ๆ จะเป็นเส้นทางสายใหม่ที่แบบมีร้านค้าอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ให้ดูมุมนั้นก็เขียนว่าชิตองยีนะคะ ชิตองยีก็ เหมือนกับเป็นแบบร้านแบบใช้แบบการตกแต่งแนวผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับทางพม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากที่เนี่ยก็มีหลายชนเผ่าไม่ว่าจะเป็น ม้งหรือว่าเป็น เอ่อ เป็นพม่า เป็น อ่า ชนกลุ่มน้อย ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็มี มีหลากหลายมากนะคะ ที่นี่ถือว่าเราก็แหล่งรวม แหล่งรวมหลายชนชาตินะคะ ก็ มีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจากทางต่างชาติอย่างเงี้ย ก็พอสมควร เพราะว่าเขาก็จะมีมูลนิธิ มีแบบ องค์กรต่างๆมาลงที่นี่ด้วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศติดไฟแดงไปกันเรื่อยๆก่อนนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมที่แบบเราจะเห็นว่าจะเป็นเส้นทางใหม่ที่จะแบบ เดี๋ยวเข้าไปจะมีร้านค้า มีอาหารให้ทาน มีบุฟเฟ่อะไรให้ให้กินเยอะนะคะ ช่วงเย็นก็จะมีร้านแบบนั่งชิลเยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ เข้าไปเรื่อยๆ ร้านค้าเยอะนะคะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ อาหารการกินเยอะมาก ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวอด จะเห็นว่ากล้องหน้ารถเราจะมีพระนำทางนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ไปจะมีร้านอาหารร้านค้าเยอะมาก แล้วเราก็จะจากกันด้วยร้านข้างทาง ขอแวะไปเติมพลังก่อนนะคะ โอเคค่ะ จะเห็นร้านอาหารร้านที่แบบสามารถนั่งกินได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องไปเติมพลังแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ